อ้าวสวัสดีครับสวัสดีนี่รีวิวกลางสายฝนเลยนี่จะพามาดูแปลงละ1ไร่แปลงละ1ไร่390,000เอง1ไร่390,000นะครับนี่ให้ดูบรรยากาศก่อนอยู่ที่เลาขวัญกาญจนบุรีนะนี่วิวอย่างนี้เลย นี่ไปเปิดขายเมื่อ1สิงหานะครับถ้าใครจำได้นะครับตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสัก3แปลงได้นะก็คือวันนี้วันที่3สิงหานะครับ3วันนี้ก็ไปแล้ว6แปลงนะครับเนี่ยซ้ายขวามือนี่ ซ้ายมือขวามือผมนี่เองนี่กลางร่มอยู่นะเนี่ย เสียงป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะนิดนึงนะครับวิวหุบเขาเลยไหนๆวันนี้ผมมาแล้วล่ะจะพาลูกค้าไปโอน ที่ขายไปเมื่อวันก่อนนู้นก็เลยแวะมาซะหน่อยนี่ไงก็ลองดูแล้วกันนะอาจจะเป็นคลิปสั้นๆเป็นคลิปประหลาดประหลาดนิดนึงนะครับรีวิวกลางสายฝนน้ำพร้อมไฟพร้อมนะครับโฉนดครุฑแดงนะครับนี่ไปดูกันซ้ายมือท่านเนี่ยนะผมชี้ไม่ได้เพราะอีกมือนึงผมถือกล้องอีกมือนึงเนี่ยผมกางร่มนะครับก็จะพิสดารหน่อยแล้วกันเนี่ย วิวที่อยู่ในเฟรมกล้องท่านเนี่ยนะฮะ จากธงอันเนี้ยไปถึงธงอันนู้นนะครับ background ต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะคือหลังรั้วนะนู่นไปถึงต้นนู้นนู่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 นต้นเสาไฟต้นนู้นนะครับ ไฟฟ้าก็อยู่หน้าที่ประปาก็อยู่หน้าที่ตอนนี้ก็เหลือแปลงเนี้ย1ไร่390,000แล้วก็ขวามือเนี่ยแปลงที่ผมให้ดูอยู่เนี่ยข้างหลังเป็นต้นสะเดาเยอะๆเลยนะครับมันติดถนนยาวนะประมาณสัก50กว่าเมตรได้นะครับ1ไร่ก็อย่างที่บอกอะเนาะสูงก็ระดับน้ำทะเลก็ประมาณสัก70 เมตรได้นะครับจริงๆอากาศมันสวยนะท่านดูหุบเขาดิดูหุบเขาไกลๆอ่ะเห็นไหมเห็นหุบเขาไหมมีบ้านคนล้อมรอบนะครับแต่เพียงแต่ว่ามันอึมครึมเพราะสายฝนอันนี้มันลงเม็ดแปะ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 ลงมานะครับข้างหน้าเขาก็เอาวัวมาเลี้ยงอยู่หน่อยนึงนะครับก็ตรงนี้จุดขายของแปลงนี้คือน้ำไม่ท่วมนะราคาจับต้องได้นะ390,000 1ไร่โฉนดครุฑแดงแล้วก็น้ำพร้อมไฟพร้อมข้อเสียก็มีบ้างนะแต่ผมก็มองว่ามันไม่เท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นที่ข้อที่โอเคมากกว่านะครับแปลงที่ต่ำกว่านี้ก็มีหลายแปลงนะของหลายๆที่ก็ลองไปดูแล้วกันนะครับแต่ละแปลงมันไม่เหมือนกันนะครับจุดขายจุดเด่นจุดดีจุดด้อยไม่เหมือนกันนะครับแปลงนี้ก็คือวิวธรรมชาติข้างหลังมีห้วยน้ำด้วยนะแต่น้ำไม่เคยท่วมนะครับน้ำไม่เคยท่วม เขียวขจีเลยสำหรับคนที่ต้องการแปลงละไร่เล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ต้องการเงินใช้เงินไม่เยอะในช่วงโควิดเนี้ยก็ลองดูนะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับท่านละกันนะครับ ว่าจะไม่รีวิวแล้วนะแม่ไหนๆก็มาแล้วก็เอาซะหน่อยเลยนะครับมีร่มอยู่ในรถมีกล้องอยู่ในรถก็เอาซะเลยนะครับ เห็นน้ำเห็นเสาไฟไหมเห็นโคนเสาไฟมีท่อน้ำประปาไหม อันนี้เพิ่งเปิดขายเมื่อ3วันที่แล้วนะวันที่1สิงหาถ้าอะไรหลายคนติดตามมาคงทราบนะครับเป็นแปลงเขาเรียกว่าแปลงโป่งคลองนะโป่งคลองบ้านโป่งคลองอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีบอกไปแล้วห่างจากกรุงเทพก็ประมาณสัก100 กิโลนิดๆนะครับ ผมถือกล้องมือเดียวนี่กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะอย่าว่ากันนะครับ อ่ะให้ดูไปท้ายนี่ไปดูภูเขาดิปลูกบ้านมาเปิดหน้าต่างมาเป็นงี้เป็นไง เป็นไงฮะ นี่บ้านที่หนาแน่นนะข้างหน้าบ้านคนเยอะนะครับเข้าจากถนนหลักมาก็ประมาณสักกิโลกว่าๆนะนี่ อ่ะฝากไว้แล้วกันนะครับ แปลงละ390,000 1 ไร่แค่นั้นแหละ มีแปลง2 ไร่อยู่เหลืออยู่แปลงหนึ่งมั้งที่เหลือก็เป็นแปลงละไร่อ่ะ2 ไร่ก็คูณเข้าไปดินะครับ390,000คูณ2เข้าไปนะครับ ซื้อแล้วเอาโฉนดกลับบ้านได้เลยนะ ช่วงนี้โควิดใครจะไม่มาดูจะมัดจำเลยก็ได้นะ เดี๋ยวผมส่งระวางให้ดูว่าแปลงไหนอยู่ตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะฮะ อันนี้คือข้างหลังนะ อันนี้คือข้างหลังเนี่ยนะข้างหลังทางนู้นนะครับ เป็นห้วยน้ำอ่ะโอเค ผมบอยเศรษฐีนาคราชไปแล้วฝากแค่2-3 นาทีนี้แหละ รักษาสุขภาพรักษาโควิดกันด้วยเนาะร่ำรวยร่ำรวยนะครับ จากผมบอยเศรษฐีนาคราชไปแล้วไปแล้ว สวัสดีครับ ได้ยินเสียงฝนตกไหมครับ แปะแปะแปะเลยอะ